รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดสงขลา เดือนตุลาคม 2567 เครื่องชี้ภาวะเศรษฐกิจจังหวัดสงขลา บ่งชี้ว่าเศรษฐกิจจังหวัดสงขลา ในเดือนตุลาคม 2567 ขยายตัวร้อยละ 12.9 มีรายละเอียดดังนี้ ด้านอุปทานขยายตัวร้อยละ 10.7 จากภาคบริการขยายตัวร้อยละ 15.1 จากจำนวนนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในจังหวัดเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวประเทศมาเลเซีย และภาคอุตสาหกรรม ขยายตัวร้อยละ 9.1 ตามภาษีมูลค่าเพิ่ม หมวดการผลิตยางแผ่น แท่ง ก้อน และรูปทรงต่างๆ เพิ่มขึ้น ในขณะที่ภาคเกษตรกรรมหดตัวร้อยละ 11.9 จากปริมาณผลผลิตยางพาราลดลง เนื่องจากปริมาณฝนตกที่มากขึ้น เกษตรกรมีจำนวนวันกรีดยางน้อยลง ส่งผลให้ปริมาณผลผลิตออกสู่ตลาดลดลง ด้านอุปสงค์ขยายตัวร้อยละ 16.8 จากการใช้จ่ายภาครัฐ ขยายตัวร้อยละ 52.5 จากการเบิกจ่ายรายจ่ายลงทุน ประกอบด้วยเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปี และเงินงบประมาณปีพุทธศักราช 2568 และรายจ่ายประจำเพิ่มขึ้น และการบริโภคภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ 9.9 จากภาครัฐออกมาตรการโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ ปี 2567 ประกอบกับภาษีมูลค่าเพิ่มการนำเข้าสินค้ารวมผ่านด่านศุลกากรเพิ่มขึ้น ส่วนการค้าชายแดนหดตัวร้อยละ 2.2 จากการนำเข้าผลิตภัณฑ์ในหลายหมวดสินค้าที่ลดลง การลงทุนภาคเอกชนหดตัวร้อยละ 0.2 จากพื้นที่ขออนุญาตก่อสร้าง ภาษีมูลค่าเพิ่มหมวดการผลิตอิฐ และหมวดการผลิตผลิตภัณฑ์คอนกรีตที่ใช้ในงานก่อสร้างลดลง ด้านรายได้เกษตรกรขยายตัวร้อยละ 26.3 จากราคารับซื้อผลผลิตยางพาราปรับตัวสูงขึ้น เป็นผลจากผลผลิตยางพาราในหลายพื้นที่มีปริมาณลดลง ขณะที่ยังมีความต้องการใช้ยางพาราเพื่อเป็นวัตถุดิบในอุตสาหกรรมยานยนต์เพิ่มขึ้น ด้านการเงินสินเชื่อรวมเพิ่มขึ้นร้อยละ 0.5 ส่วนเงินฝากรวมลดลงร้อยละ 2.2 ด้านเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ ดัชนีราคาผู้บริโภคเพิ่มขึ้นร้อยละ 0.5 และการจ้างงานเพิ่มขึ้นร้อยละ 1.8 ด้านการคลัง ผลการเบิกจ่ายเพิ่มขึ้นร้อยละ 52.5 จากการเบิกจ่ายรายจ่ายลงทุนและรายจ่ายประจำเพิ่มขึ้น และผลการจัดเก็บรายได้เพิ่มขึ้นร้อยละ 9.4 โดยสำนักงานสรรพากรพื้นที่จัดเก็บรายได้เพิ่มขึ้น จากการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม การนำเข้าของด่านศุลกากร สามารถค้นหาหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ผ่านช่องทางต่างๆ ของสำนักงานคลังจังหวัดสงขลา ขอบคุณครับ